ครับ พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่คิดถึงทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาปะมาพบกับช่องเฉลิม ศรีสมโภชน์อีกแล้วนะครับเนาะ วันนี้เรามาปะกันในวันนี้ก็โอ้โห ด้วยธรรมบรรยากาศของ น้ำนะครับ ปีนี้รู้สึกว่าน้ำจะดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่เทศบาล เมืองอุตรดิตถ์นะครับ หรือว่าที่หน้าอบต.ที่ทำการอบต.วังไส้นะครับ น้ำรู้สึกว่าโอ้โห พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้ามันซ้ำมาอีกนี่ก็ ปันว่าเนอะเนาะ เป็นไงน้ำอย่างนี้ไม่ต้องกลัวแรงแล้วเนี่ยลุงนะ
เออไม่แรงเลยปีนี้นะ ไอ้เจ้าของน้ำเต็มเลยเนาะ
เออ ไปบนสะพานดีกว่าลุง อ่านี่เขาก็ขึ้นมาบนสะพานแล้วนะครับ ถ้าข้ามไปก็จะเป็นข้ามไปอบต.วังทรายหรือข้ามไปลาย นะครับ ลายวังทรายทางพุ้นเลยนะครับ ฟังเสียงน้ำพ่อแม่พี่น้อง